สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง ขณะนี้เวลาตี 4:50 นาทีแล้วค่ะ ไปตามนัดเด้อค่ะ สราวุธนัดตี 4 หนุ่ยตื่นสาย ถือว่าไปตี 4:50 ก็สิบ่ถืกด่าดอกว่า ฮอดหน้าบ้านเพิ่นละค่ะ เพิ่นจอดรถท่าละ <laughs> เพิ่นก็ โอ้ย หิวนอนเด้ ไปค่ะพี่น้อง ฮอดหมายแรกของเขาละค่ะ นี่ นำทีมโดยสราวุธ โอ้ ถ่าแหน่เด้อลูกพี่เอ้ย บ่เห็นหุงได้นี่ บ่เห็นหุงได้นี่ <coughs> มันแต่เช้าเนาะ หมานบ่พวกนี้ ไปเบิ่งค่ะ ได้อยู่พี่น้อง แต่ตัวบ่ใหญ่แล้ววะ โอ้ จุดๆๆ ยิบ เอ้า เก็บแต้มแรก โอ้ย นี่นะ ตัวบ่ใหญ่ ตัวบักใหญ่ จักโตนั่น ตัวหนึ่ง แงบหนึ่งมันสิเข้าจักอัน
แล้วแต่
แสดงว่ากับเขากันหลายนะ
เทื่อก็สองสามโตก็มี
เออ
พุ่นตัวหนึ่งพุ่น เขาว่าดีอยู่พุ่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวบ่ใหญ่
ส่องให้นำแน่ลูกพี่
อ๋อ คือแล้วเนาะ
โอ้ นั่น ฮู้เลยว่ามันอันนี้ มันดิ้น
มาเบิ่ง มาเบิ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย คือสิตัวใหญ่เนาะ เอ้า โอ้ย ได้ทุกแต้ม เดี๋ยวได้ทุกแต้มมันวะ ยีบตัวบักใหญ่ เออ เออ หมาน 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 จักหลัง
นี่สี่หลัง
ไปเลย ไผโชว์เนี่ย ดิ้นอีกแล้ว อู้ เก็บ อู้ ตัวนี้สองตัว ปาด ตัวนี้ได้สองแต้มพี่น้อง
เป็นไงครับ
ว้า ติโต
ได้หอดกระปิ้งหมดแล้วครับ
อ้ยา เอามันกินปลาบ่เบิดเด้นี่
กินบ่ได้เนาะ
อู้ น่ะกระปิ้ง กระปิ้ง เอานี้ เอาคือบ่เอาลงน้ำ
เอาของยังมันกัด
นะ
กินบ่ 10 โตก็ตายคนเท่านั้นรุ่นนี้
โอ้ย ยากระปิ้งตัวบักใหญ่ ตาย อันนี้เราได้สองโตพี่น้อง โอ้ แงบสามอันกะหมานทั้งสาม มาลุ้นพี่น้อง มันคือบ่ดิ้น
โอ้ย
โอ้ ดิ้น ดิ้น ดิ้น
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้ ได้อีก อู้ ตัวนี้ตัวยังใหญ่ ป๊าดติโถ เออ เขาท้าเว้ย โอ้ หมานแท้คุณสราวุธมื้อนี้
โอ้โห นี่คือ
สี่แต้ม โอ้ย สี่อัน หมานทั้งสี่อันพี่น้อง ใส่ถุงปุ๋ยนะ จับถุงให้เขา มึงเด้อพี่น้อง มึงเด้อ เห็ดกบเขาเหี่ยหายเบิดพอแห้งอะ ตัวแรก ปลาที่มันบ่กินเฮาก็เก็บลงเฮือนคืนนั่นบ่
แม่นเก็บไว้ใส่ใหม่ครับ
โอ้ เออ เข้าท่าเว้ย
บ่เปลืองครับ คันมันบ่กิน
<laughs> เออ ตัวบักใหญ่ยะ กบเด้อนี่ บ่แม่นขี้คันคาก กบเด้อ ตัวนี้สองโตติ
ครับ
โอ้ ตัวน้อยกับตัวใหญ่ บ่แม่นตัวเมียกับตัวผู้ติ
ตัวผู้ทั้งคู่
ตัวผู้มันสิน้อยกว่าตัวเมียแม่นบ่ <coughs> นี่
น่าสิเป็นกบใหม่ กบปีนี้
กบปีนี้ มันเลยตัวน้อยนะ อ๋อ เปิดแฟลชก่อนนะพี่น้อง โอ้ย กบอีหยังจะตัวใหญ่ส่ำช้างยะ อีพอ นี่นี่นี่ อีกตัวหนึ่ง บ่เคยเห็นกบไซส์ใหญ่ส่ำนี่เด้อ เอาออกไปเถอะ บ่ออก นี่ อู้ พี่น้อง นี่นี่ ในกล่องนี่ แนมมึงว่าตัวน้อย แต่จริงๆ ตัวยางใหญ่เด้อค่ะ เอาสี่อันเก็บไปทั้งหมด ห้าแต้ม อีก
ใส่ต่อครับ
เออ คือเข้าท่าของเราอยู่ โอ้ หมานอีหลี หมาน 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 พี่น้อง เดี๋ยวสิไปหมายต่อไปเด้อค่ะ สราวุธเราเก็บของแล้วล่ะ หมายต่อไปล่ะค่ะ พี่น้อง ฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้วเด้อ เริ่มสว่างแล้ว ไปมันไปหล่น ฮะ เงียบนะ ระวังเงียบพี่น้อง ได้บ่น้อ <coughs> มาเบิ่งมาลุ้น โอ้ เงียบแล้วอะ
โอ้ บ่หมานเลยครับ
โอ้ หมายนี้บ่หมาน
บ่ถือครับ
อีกหมายหนึ่ง โอ้ หมายนี้บ่หมานพี่น้อง เอาเป็นหยัง มีได้มีเสีย อันนี้หลุดสองแต้มนะคะ ไปต่อ มันก็ได้ลุ้นจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฮาสิได้บ่ได้แหม ไป สระหน่วยนี่บ่หมานเลยพี่น้อง
เอาที่เก่าครับ สามหลัง
ใส่สามหลังนะ
ครับ
ไป เอาปลากลับพี่น้อง บอกเขาพี่น้อง เต่า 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 เต่าเฮ้ว่าเต่าละย่างซ่า เต่านี่ย่างย่างเร็วยา เต่าบ้านนี่ ไปไปไป อู้ อยากจับหลังเลย เผาลงน้ำ เผาลงน้ำ เร็ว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  อู้ สว่างแล้ว แจ้งแล้วพี่น้อง อู้ บรรยากาศอย่างดีอะ สราวุธว่าได้แล้วแต้มหนึ่ง ใหญ่บ่คุณ ยีบยังเขาทา
งามครับแต่นี่งามเยอะ
ปาด บ่ใหญ่บ่หน่อยนะคะ กลางๆ กี่อันมองนี้
สองอัน
เมื่อวานหน่วยถามสลาวุธแล้วนะคะเราว่าใส่ไปทั้งหมด29อัน29เงียบนะอ้าวลุ้นกันต่อพี่น้อง เงียบเว้ย <coughs>
โอ้ บ่หมานเลย
เงียบอันนี้เงียบค่ะ อันนี้บ่ได้บ่หมาน
บ่ครับ
บ่เข้าค่ะ
ไปสองเลยหนึ่ง
อ้าวสองอันได้หนึ่งอันก็ถือว่าเลิศแล้วค่ะพี่น้อง เรามาแล้วค่ะ <coughs> เราว่าได้ตัวหนึ่ง บรรยากาศตอนนี้ลมลมเด้อพี่น้องลมเย็น โอ้ เราก็หากินหมานของเราได้ละเนาะพี่น้องเนาะ ได้ตัวหนึ่ง เออเลิศอยู่
สามเลยตัวหนึ่ง
สามแต้ม
ได้หนึ่งตัวครับ
โอ้ไซส์นี้นะคะ ขึ้นต้นหน่อยแห้งแต่วะ
กบไหม
<laughs> นะ
แต่หลังนี่บ่ผ่านครับห้อยมันปีนออก
อ๋อมันมากินปลาแล้วมันก็ปีนหนีออกอ๋อมันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งคือกันเนาะเอาก็บ่ฮู้เนาะ
แม่นครับ มันกำลังหาเห็ด
อ้าว หมานี่กับหมานคือเก่าพี่น้อง โอ้ เขาทาอยู่เนาะ โอ้ เออไปลุ้นไม้ต่อไปพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการทำมาหากินวิถีอีสานอย่างหนึ่งล่ะค่ะ ใส่แงบกบ ทุกเทื่อเฮาก็สิลุ้น ว่าเฮาสิได้บ่ได้ เด้อพี่น้องไปเบิ่งไปลุ้นนำกัน
เงาบ่หมานครับ
<laughs> กะว่าสิโซ่เขาแหน่ บ่ได้เลยค่ะพุ่น เราไปพุ่นล่ะ <laughs> เราอยู่มุมพุ่นพี่น้อง เงียบแสดงว่าบ่ได้ <laughs> จั่งซี้ล่ะค่ะการทำมาหากินมันก็สิมีหมานบ่หมานแหน่ล่ะค่ะ เราไปยามงานที่สอง เงียบ <laughs> เงียบอีกแล้วหนึ่งอันหมานแหน่บ่หมานแหน่เนาะพี่น้องเนาะ วิธีลูก ริมแม่น้ำมูลเด้อค่ะ <laughs> บ่ได้บ่อันมันกว้างแล้วว่าถ้าบริเวณมันกว้างมันก็บ่รู้ว่า อันใดมันสิเข้าบ่เข้า ไปค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะพี่น้อง อยู่สระนะคะ คุณสราวุธเขาพามายามมากบสาวหน่วยนี่หนูบ่ได้ลงไปนำเด้อค่ะ มันยางค่อนข้างยากแล้วเลยบ่ให้ลงไปนำ ไปเมืองไปลุ้นกันอีกค่ะว่าเฮาสิหมานบ่หมาน มีลุ้นอีกแล้วแล้วว่าเพียบแล้วว่า เพียบครับเพียบแล้วว่า
ได้หาหลังเหรอ
หาหลังได้จ้าหลัง
ได้ตัวเดียว
โอ้ย ตัวกบนะนี่ อีพ่ออีแม่ อู้ อู้ พี่น้องยะ ไปไปไป มึงตอนใส่ถุงปุ๋ย อู้ ตัวกบตัวบักยางดำยะ อู้ ยะ ตัวกบเราแหม่ มา สิตีให้ กบยังจะตัวใหญ่แท้ ว่าแต่สร้าง เออ หมู่มันอยู่ทางใน ออกบ่ได้ กูละว่าใหญ่โพด บัดยามเขาไปจังไดล่ะเยอะ อู้ อู้ ยะ กบยังใหญ่แท้พี่น้อง อันใดมันบ่กินก็เก็บเหยื่อไว้คือเก่าเด้อค่ะ แล้วสิเอาไปปล่อยไว้คือเก่า ถึงเวลาสิไปใส่อีกก็จั่งไปเก็บขึ้นมาใหม่เด้อค่ะ เออ ง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตัวกบแม่ตัวส่ำสร้าง จักโลล่ะนี่ หลายอะไรนี่เนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ หลังนี่ประมาณพี่น้อง แล้วยังมีอีกให้ลุ้นอีก ไป
น้ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อ๋อ นั่นคือได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย นั่นเห็นบ่
โอ้ย เอียดกันเลยนี่
โอ้ย อย่า อีพอ อีบกบแหม โอ้ ดู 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 อีปักไง นี่ โอ้
เอา
ตัวหนึ่ง
นี่แหละที่ไปเอาอีกหลัง
ตัวหนึ่งก็หลายกิโลเลยนี่ เอาเสียบมาไหมคุณ
นี่ก็
น่ะ ตรงนี้ใกล้ๆ น้ำก่อน เดี๋ยวกบของเขาเต้นหนี อู้ ไปถ่ายอยู่รถเลยดีกว่าพี่น้อง ไป สามหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง ไป ไปเบิ่งไปลุ้นนำกัน ว่าสาลูกนี่สิหมานบ่หมาน พอได้ลุ้น มาลุ้น สาหน่วยนี่เป็นหน่วยแรกที่เฮามาใส่เด้อพี่น้อง เงียบมิด <laughs> เงียบมิดอีหลี อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นอันใหม่ ใส่ไว้ทั้งเบิดสามอันเด้อค่ะ ไป โอ้ อันนี้ก็เงียบ เป็นหยังนะคุณ ปลายังเหลืออยู่คือเก่าเด้อพี่น้อง อีกอันหนึ่งเราใส่อยู่ฝั่งพุ้น ถือไว้ให้ จบละค่ะพี่น้อง เก็บเบิดทุกอันแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาแวะเข้าไปบ้านสราวุธนะคะ ไปเบิ่งว่ากบที่เราได้มื้อนี้มันน้อยมันหลายปานใด ได้จักกิโลเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเฮาได้จักกิโลเด้อค่ะ แหม
ได้อยู่ 2 กิโล
2 โลกว่าอยู่
งัดถุงออกเด้อ
ป๊าด มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มีแต่ต้นใหญ่ๆ นี่เห็นบ่ อู้ กบแหม สราวุธลาวใจดีเด้อค่ะ ลาวสิแบ่งกบไปให้หนู ยิบ มันสิบ่เต้นลงข้างทางแม่นบ่คุณ
บ่รู้ เต้นอะไรก็
มันไข่บ่
บ่แล้ว ไข่ออกหมดแล้ว
เอาพอละมั้ง เยอะเกินไปละมั้ง นะคะ เอาคลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เอา สวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับ น่ะ เห็นบ่ <laughs> ลักอายอยู่เด้อ มาสั่นออก